สวัสดีนะคะเด็กๆทุกคนนะคะ ในวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับร้อยละโดยมวลของธาตุนะคะ การคำนวณหาร้อยละโดยมวลของธาตุเนาะ สมมติว่าเรานะคะต้องการ ทราบร้อยละโดยมวลของธาตุ A ในสารประกอบ เราก็มวลของธาตุ A ส่วนด้วยมวลของธาตุ A ทั้งหมดที่มีอยู่ในสารประกอบ ส่วนด้วยมวลของสารประกอบ หรือว่ามวลโมเลกุลนะคะ คูณด้วยหนึ่งร้อยนะคะโจทย์แนวนี้จะมีทั้งหมดสองกรณีเนาะ กรณีแรกก็คือ เอ่อ โจทย์แนวนี้นะคะ จะมีสองกรณี กรณีที่หนึ่งก็คือหาจาก มวลโมเลกุลได้เลยนะคะ กรณีที่สองคือ หาจากมวลที่กำหนดให้นะคะ มีสองแบบเนาะ อ่ะ เรามาดูข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อแรกเขาบอกว่าออกไซด์ของเหล็กหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดหกเก้ากรัม ประกอบด้วยเหล็กเท่านี้กรัม จงหาร้อยละโดยมวลของเหล็กและออกซิเจน คำว่าออกไซด์ของเหล็กมันก็จะมีแค่เหล็กกับออกซิเจนนะคะ โจทย์แบบนี้จะเป็นแนวที่สองนะคะ ก็คือหาจากมวลที่กำหนดให้นั่นเองเนาะ อ่ะ เรามาดูนะคะ ดังนั้นเราจะหาร้อยละโดยมวลของเหล็ก ร้อยละโดยมวลของเหล็กเราก็จะใช้มวลของเหล็กใช่ไหมคะ มวลของเหล็กมีทั้งหมด หนึ่งร้อย สิบเอ็ดจุดหกเก้า นะคะ ส่วนด้วย มวลของสารประกอบทั้งหมดก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดหกเก้า คูณ หนึ่งร้อย แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ไปคำนวณเลขได้เลยนะคะ ก็จะได้เป็น คูณ หนึ่งร้อย นะคะ ตรงนี้จะได้เป็น หกสิบเก้าจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นี่คือร้อยละของเหล็ก แต่คราวนี้เมื่อเราต้องการหาร้อยละของออกซิเจนนะคะ เราไม่จำเป็นต้องตั้งเหมือนเดิมแล้วนะคะ เปอร์เซ็นต์ทั้งหมดมันต้องรวมกันเป็น หนึ่งร้อย ดังนั้นเปอร์เซ็นต์ของออกซิเจนเราใช้ หนึ่งร้อย ลบกับ หกสิบเก้า จุดเก้าสี่ ได้เลยนะคะ ตรงนี้จะได้คำตอบเป็น สามสิบจุด ศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ของเหล็กและออกซิเจนแล้วนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแบบนี้ โอเคนะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ จงคำนวณร้อยละโดยมวลของ คาร์บอนและไฮโดรเจนในคาร์บอนไดออกไซด์และไอน้ำตามลำดับ ก็คือให้หามวลของคาร์บอนในคาร์บอนไดออกไซด์และมวลของไฮโดรเจนในไอน้ำนะคะ อาจจะ delay เล็กน้อยนะคะวันนี้ อ่ะคราวนี้เราจะหาอย่างไรนะคะ ข้อนี้เนี่ยเป็นการหาจากมวลโมเลกุล ดังนั้นเราจะต้องหามวลโมเลกุลของคาร์บอนไดออกไซด์ก่อนนะคะ เมื่อมวลอะตอมของคาร์บอน คาร์บอนเท่ากับ สิบสอง นะคะ O เท่ากับ สิบหก นะคะ H เท่ากับ หนึ่ง เนาะ ดังนั้น มวลอะตอมของคาร์บอนไดออกไซด์ตรงนี้ มวลโมเลกุลของคาร์บอนไดออกไซด์ตรงนี้ค่ะเท่ากับ สี่สิบสี่ ส่วนมวลโมเลกุลของน้ำเนาะเท่ากับ สิบแปด คราวนี้เรามาหาอันแรก เปอร์เซ็นต์ของคาร์บอนในคาร์บอนไดออกไซด์ คราวนี้เรามีคาร์มวลอะตอมของคาร์บอนเท่าไหร่ละในคาร์บอนไดออกไซด์ มีคาร์บอนตัวเดียวก็คือมีอยู่ สิบสอง ในมวลโมเลกุลทั้งหมดคือ สี่สิบสี่ คูณ หนึ่งร้อย นะคะ ตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบเจ็ดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อไป ร้อยละของไฮโดรเจนในน้ำ ไฮโดรเจนมวลอะตอมหนึ่งใช่ไหมคะ แต่มีสองตัวมันจึงต้องเป็น สอง ส่วน สิบแปด คูณ หนึ่งร้อย นะคะ ตรงนี้ก็เลยได้เป็น สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ ประมาณนี้เนาะ ต่อไปข้อสามค่ะ ข้อสาม ฟอร์มาลดีไฮด์ประกอบด้วยคาร์บอน ไฮโดรเจน และออกซิเจน มีสมบัติเป็นแก๊สพิษที่มีกลิ่นฉุน ใช้มากในอุตสาหกรรมพลาสติกและการดองสัตว์ ถ้าฟอร์มาลดีไฮด์ สามร้อย กรัมนะคะ ฟอร์มาลดีไฮด์ สามร้อย กรัม มีคาร์บอนและไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ และ ยี่สิบ กรัมตามลำดับ จงคำนวณร้อยละโดยมวลของธาตุองค์ประกอบแต่ละชนิดนะคะ อันแรกก็คือ เราจะหาเปอร์เซ็นต์ของคาร์บอน เรารู้แล้วมีคาร์บอนอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ในสารทั้งหมดคือ สามร้อย กรัมคูณ หนึ่งร้อย นะคะ ตรงนี้ได้ คาร์บอนมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นเราไปหาร้อยละโดยมวลของไฮโดรเจนต่อนะคะ มีอยู่ ยี่สิบ ใน สามร้อย คูณ หนึ่งร้อย นะคะ ดังนั้นตรงนี้เราจะได้เป็น หกจุด หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนเปอร์เซ็นต์ของออกซิเจนหาง่ายมากนะคะ เปอร์เซ็นต์ของออกซิเจนเราก็ใช้ เอา หนึ่งร้อย รวมกันทั้งหมดมันต้อง หนึ่งร้อย นะคะ ลบกับเปอร์เซ็นต์ของคาร์บอนคือ สี่สิบ เปอร์เซ็นต์ของไฮโดรเจนคือ หกจุดหกเจ็ด นะคะ ดังนั้นตรงนี้ ทั้งหมดก็จะได้เป็น ห้าสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์นะคะ เปอร์เซ็นต์ของออกซิเจน เนาะ เรียบร้อยนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ จงคำนวณร้อยละ จงคำนวณมวลเป็นร้อยละ ก็คือร้อยละโดยมวลของธาตุแต่ละชนิดในสารประกอบต่อไปนี้ อันที่หนึ่งพาราคลอโรเบนซีนนะคะ เป็นส่วนผสมหนึ่งของ ลูกเหม็น ดังนั้นขั้นแรกถ้าเป็นสูตรเคมีแบบนี้เราต้องหา มวลโมเลกุลก่อนนะคะ สิบสอง สอง คาร์บอนสิบสองเนาะ ยี่สิบสี่ บวกไฮโดรเจนสี่ คลอรีน สามสิบห้าจุดห้า คูณ สอง ตรงนี้ได้เป็นมวลโมเลกุล เก้าสิบเก้า นะคะ อ่ะ เราหาเปอร์เซ็นต์ของคาร์บอนนะคะ คาร์บอนมีสองตัวเป็น สิบสองคูณสอง เป็น ยี่สิบสี่ ใน เก้าสิบเก้า คูณ หนึ่งร้อย นะคะ ตรงนี้ก็เลยได้เป็น ยี่สิบสี่จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อไปเปอร์เซ็นต์ของไฮโดรเจนนะคะ อยู่สี่ใน เก้าสิบเก้า คูณ หนึ่งร้อย นะคะ ตรงนี้ก็เลยได้เป็น สี่จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ สุดท้ายคือเปอร์เซ็นต์ของคลอรีน เนาะ ทั้งหมดรวมกันเป็น หนึ่งร้อย ลบกับ ยี่สิบสี่จุดสองสี่ และ สี่จุดศูนย์สี่ ตรงนี้ก็เลยได้เป็น ตรงนี้ได้เป็น เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อไปค่ะ สี่จุดสอง ทินทูฟลูออไรด์นะคะ ทินทูฟลูออไรด์ เนาะ อ่ะ ขั้นแรกเราต้องหามวลอะตอมของทินก่อนนะคะ มวลอะตอม ของทิน มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะคะ หนึ่งร้อยสิบเก้า ฟลูออรีนมีมวลอะตอม สิบเก้า นะคะ ตรงนี้มวลโมเลกุล เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด อ่ะ คราวนี้เราหาเปอร์เซ็นต์ของ เอส เอ็น ในนี้ เอส เอ็น มวลอะตอมคือ หนึ่งร้อยสิบเก้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อย ห้าสิบเจ็ด คูณ หนึ่งร้อย นะคะ ตรงนี้เราได้เปอร์เซ็นต์มาทั้งหมด ตรงนี้ได้เป็น เจ็ดสิบห้าจุด เจ็ดสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเปอร์เซ็นต์ของฟลูออรีนจะเท่ากับ หนึ่งร้อย ลบกับ เจ็ดสิบห้าจุดแปด นะคะ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ โอเค ข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อที่ห้า ต่อไปข้อนี้อาจจะไม่ค่อยร้อยละโดยมวลเท่าไหร่แหละนะคะ อาจจะติดแนวกฎสัดส่วนคงที่เล็กน้อยนะคะ เขาบอกว่าจงคำนวณมวลเป็นกรัมของออกซิเจนในแร่ควอตซ์และหินปูนอย่างละ หนึ่งกิโลกรัม เขาต้องการมวลเป็นกรัมค่ะ แต่เขาให้มวลเริ่มต้นมา หนึ่งกิโลกรัม ดังนั้นเราเปลี่ยน หนึ่งกิโลกรัมตรงนี้ให้เป็นกรัม หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับ หนึ่งพัน หนึ่งพัน กรัมนะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดู เราจะหา ของแร่ควอตซ์ก่อนนะคะ ดังนั้นเราจะใช้หลักการของกฎสัดส่วนคงที่เนาะ เราจะเอาออกซิเจนส่วนด้วย ซิลิคอนไดออกไซด์ตรงนี้นะคะ สักครู่นะคะทุกคน มันอาจจะ delay นิดหน่อย นะคะ อ่ะ ออกซิเจน อ่ะ เราจะเอามวลโมเลกุลเนาะ เทียบกับมวลจริงๆ ก็คือมวลที่เราอยากรู้นะคะ กรณีแบบนี้เนาะ มวลโมเลกุลของออกซิเจนในซิลิคอนไดออกไซด์เนี่ย มีค่าเท่าไหร่คะ ออกซิเจนมีสองตัว สามสิบสอง เนาะ ตัวหนึ่งสิบหกนะคะ ส่วนซิลิคอนมีมวลอะตอม ยี่สิบแปด ดังนั้น ยี่สิบแปดบวกสามสิบสอง นี้เป็น หกสิบ นะคะ มีออกซิเจนเท่าไหร่ล่ะ ใน หนึ่งพัน กรัม เราก็แทนไปเลยว่าซิลิคอนหนึ่ง ซิลิก้า หรือว่าแร่ควอตซ์ หนึ่งพัน กรัมเนาะ ดังนั้นออกซิเจนตรงนี้เท่ากับ สามสิบสอง คูณ หนึ่งพัน หารด้วย หกสิบ นะคะ ดังนั้นตรงนี้เราจะได้ออกซิเจนออกมา ตรงนี้ได้ออกซิเจนออกมา ห้าร้อยสามสิบสามจุดสามสาม กรัม นะคะ ต่อไป มีออกซิเจนเท่าไหร่ในแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะ ทำเหมือนเดิมเลย ออกซิเจนในแคลเซียมคาร์บอเนต โอ สิบหก คูณสาม เนาะ ตรงนี้เป็น สี่สิบแปด มวลโมเลกุลของแคลเซียมคาร์บอเนต แคลเซียม สี่สิบ ตรงนี้มวลคาร์บอน สิบสอง โอ สิบหก ตรงนี้รวมมวลโมเลกุลได้ทั้งหมด หนึ่งร้อย มีออกซิเจนเท่าไหร่ล่ะใน หนึ่งพัน นั้นย้ายข้างเลย ออกซิเจนเท่ากับ สี่สิบแปด คูณ หนึ่งพัน หาร หนึ่งร้อย นะคะ ตรงนี้ได้เป็น สี่ร้อยแปดสิบ กรัม นะคะ อ่า เราก็ได้คำตอบแล้วเนาะ ต่อไปข้อหกนะคะ ข้อ หก เขาบอกว่าสารตัวอย่าง ศูนย์จุดห้า กรัมนะคะ ประกอบด้วยคาร์บอนนะคะ ไฮโดรเจนและออกซิเจนเนาะ เมื่อเผาไหม้อย่างสมบูรณ์ คำว่าเผาไหม้นะคะ คำว่าเผาไหม้ตรงนี้หมายถึงทำปฏิกิริยากับออกซิเจนเนาะ เพราะว่าเกิดคาร์บอนไดออกไซด์เท่านี้กรัมนะคะ แล้วก็ไอน้ำเท่านี้กรัม จงคำนวณร้อยละโดยมวลของคาร์บอน ไฮโดรเจน และออกซิเจนในสารตัวอย่าง ขั้นแรกเราต้องรู้ก่อนว่ามีคาร์บอนเท่าไหร่ ไฮโดรเจนเท่าไหร่นะคะ อ่ะ คราวนี้เราเอาสารตัวอย่างนะคะทำปฏิกิริยากับออกซิเจน การเผาไหม้ก็จะเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และไอน้ำนะคะ เมื่อเราเอาสารตัวอย่างมา ศูนย์จุดห้า กรัม ได้คาร์บอนไดออกไซด์ ศูนย์จุดหกแปดเจ็ด และน้ำ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ศูนย์ กรัม ซึ่งมวลของคาร์บอนในคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ จะเท่ากับมวลของคาร์บอนในสารตัวอย่างนะคะ และมวลของไฮโดรเจนในน้ำจะเท่ากับมวลของไฮโดรเจนในสารตัวอย่างด้วยนะคะ ดังนั้นเราก็จะมาหา หามวลของคาร์บอนในคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ คาร์บอนส่วนคาร์บอนไดออกไซด์มี สิบสอง ในคาร์บอนทั้งหมดไดออกไซด์ สี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ เท่ากับคาร์บอนเท่าไหร่ใน ศูนย์จุดหกแปดเจ็ด ดังนั้นคาร์บอนตรงนี้เท่ากับ สิบสอง คูณ ศูนย์จุดหกแปดเจ็ด หารด้วย สี่สิบสี่ นะคะ ตรงนี้ได้ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเจ็ด กรัมนะคะ ต่อไปขั้นที่สองเราหามวลของไฮโดรเจนในน้ำนะคะ เราก็ตั้งเลยไฮโดรเจนในน้ำแบบนี้นะคะ อ่า เราจะใช้อัตราส่วนแบบนี้นะคะ มีไฮโดรเจนเท่าไหร่ มีสองในสิบแปด แล้วมีไฮโดรเจนเท่าไหร่ใน ศูนย์จุดหนึ่งสี่ โอเคไหมคะ ดังนั้นไฮโดรเจนของเราเท่ากับ สองคูณ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ หารด้วย สิบแปด นะคะ ตรงนี้ได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก กรัมนะคะ คราวนี้เราสามารถมาหาร้อยละโดยมวลของธาตุได้เลยนะคะ เพราะว่าออกซิเจนเนี่ย ในนี้มีคาร์บอน สามตัวอย่างมีคาร์บอน ไฮโดรเจน และออกซิเจน ดังนั้นถ้าเรารู้ร้อยละของคาร์บอน ร้อยละของไฮโดรเจน เราก็หาร้อยละของออกซิเจนได้นะคะ อ่า ร้อยละของคาร์บอนมีอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเจ็ด หารด้วย ศูนย์จุดห้า คูณ หนึ่งร้อย นะคะ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเจ็ด หารด้วย ศูนย์จุดห้า คูณ หนึ่งร้อย ตรงนี้จะได้เป็น สามสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ของไฮโดรเจนเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก ส่วนด้วย ศูนย์จุดห้า คูณ หนึ่งร้อย นะคะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก หารด้วย ศูนย์จุดห้า คูณ หนึ่งร้อย นะคะ ตรงนี้ได้ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเปอร์เซ็นต์ของออกซิเจน ทั้งหมดรวมกันต้อง หนึ่งร้อย ลบกับเปอร์เซ็นต์ของคาร์บอนคือ สามสิบเจ็ดจุดสี่ และลบกับ สามจุดสอง นะคะ ตรงนี้ก็เลยได้เป็น หนึ่งร้อย ลบ สามสิบเจ็ดจุดสี่ ลบ สามจุดสอง ได้เท่ากับ ห้าสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ เรียบร้อยนะคะ สำหรับร้อยละโดยมวลของสารของคาร์บอนไฮโดรเจนและออกซิเจนในสารตัวอย่างนี้ ต่อไปนะคะ ข้อเจ็ดนะคะ เขาบอกว่าสารประกอบชนิดหนึ่ง หนึ่งโมเลกุลประกอบด้วย A สองอะตอมและ B สามอะตอมนะคะ ร้อยละโดยมวลของ B ในสารประกอบนี้เท่ากับ หกสิบสี่ ถ้ามวลอะตอมของธาตุ B เท่ากับ สามสิบสอง มวลอะตอมของธาตุ A เป็นเท่าใดนะคะ อ่ะ เราต้องการรู้มวลอะตอมของธาตุ A เนาะ โดยที่เรารู้ข้อมูลร้อยละโดยมวลของธาตุ B แล้วก็มวลอะตอมของธาตุ B นะคะ ดังนั้นตามกฎสัดส่วนคงที่เนี่ย อัตราส่วนโดยมวลของ A ต่อ B เนี่ยมันต้องคงที่นะคะ ดังนั้นเราจะเทียบระหว่าง A ต่อ B แบบนี้เลยนะคะ <coughs> จากเปอร์เซ็นต์นะคะ B เนี่ยมีอยู่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้น A ก็จะต้องมี หนึ่งร้อย ลบ หกสิบสี่ นะคะ เปอร์เซ็นต์ของ A เนี่ยหาได้จาก หนึ่งร้อย ลบ หกสิบสี่ ซึ่งเท่ากับ สามสิบหก คราวนี้ A เนี่ยเราต้องการรู้มวลอะตอมของธาตุ A เนาะ หนึ่งโมเลกุลมี A สองอะตอมก็คือมีอยู่ สอง A ส่วน B มีอยู่ สามอะตอม แต่ละอะตอมมีมวล สามสิบสอง เราก็เอา สามคูณ สามสิบสอง เลย โอเคไหมคะ อ่ะ ดังนั้นเราก็ค่อยๆแก้สมการเนาะ อ่ะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า สอง นั้นจะได้ A เท่ากับ สามสิบหก คูณ สาม คูณ สามสิบสอง ส่วนด้วย หกสิบสี่ คูณ สอง นะคะ ตรงนี้ก็จะได้เป็นเท่าไหร่นะคะ สามสิบหก คูณ สาม คูณ สามสิบสอง หารด้วย หกสิบสี่ คูณ สอง ตรงนี้ A จะเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ดังนั้นมวลอะตอมของธาตุ A ก็คือ ยี่สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อแปดนะคะ สารประกอบใดต่อไปนี้มีร้อยละโดยมวลของธาตุออกซิเจนสูงที่สุดนะคะ อันแรกโซเดียมออกไซด์เขียนสูตรได้เป็น เอ็น เอ สอง โอ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์เขียนสูตรได้เป็น เอส โอ สอง แคลเซียมนะคะ คาร์บอเนตแคลเซียม ซี เอ ซี โอ สาม สุดท้ายแมกนีเซียมไดออกไซด์เขียนได้เป็น เอ็ม จี โอ เอช ห้อยสอง แบบนี้ เราต้องการร้อยละโดยมวลของออกซิเจนในแต่ละอันใช่ไหมคะอ่าเรามาเริ่มจากอันแรก ร้อยละโดยมวลของออกซิเจน ใน เอ็น เอ สอง โอ นะคะ ถ้าทำข้อสอบเนี่ยแนะนำว่าเราหาตั้งเอาไว้ก่อนแล้วเราก็ค่อยมาเทียบตัวเลขกันเนาะ แต่ว่าอันนี้เราแบบฝึกหัดนะคะ สามารถใช้เครื่องคิดเลขกดได้แล้วก็กดให้เสร็จไปเลยเนาะ อ่า มวลอะตอมของ เอ็น เอ เนี่ยเท่ากับ ยี่สิบสาม เอ็ม จี ยี่สิบสี่ แคลเซียม สี่สิบ นะคะ S สามสิบสอง โอ สิบหก ไฮโดรเจน หนึ่ง เนาะ อ่า เปอร์เซ็นต์ของออกซิเจนในนี้มีออกซิเจนอยู่ สิบหก ใช่ไหมคะ ส่วนด้วยมวลโมเลกุล ยี่สิบสาม คูณ สอง บวก สิบหก ตรงนี้ก็เลยได้เป็น หกสิบสอง คูณ หนึ่งร้อย นะคะ ตรงนี้ก็จะได้ทั้งหมดเป็น ยี่สิบห้าจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อไปซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ เปอร์เซ็นต์ของออกซิเจน โอ สิบหก คูณ สอง เป็น สามสิบสอง ในมวลโมเลกุลทั้งหมดคือ หกสิบสี่ คูณ หนึ่งร้อย นะคะ ตรงนี้จะได้เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปแคลเซียมคาร์บอเนตเนาะ เปอร์เซ็นต์ของออกซิเจนเท่ากับเท่าไหร่ ออกซิเจน สามตัว สิบหก สาม สี่สิบแปด มวลโมเลกุลของแคลเซียมคาร์บอเนตเท่ากับ หนึ่งร้อย คูณ หนึ่งร้อย ตรงนี้ได้เท่ากับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อไปแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์นะคะ เปอร์เซ็นต์ของออกซิเจน O มีสองตัวเนาะ ทั้งวงเล็บห้อยสอง แสดงว่ามวลของออกซิเจน สามสิบสอง นะคะ ตรงนี้มวลโมเลกุลทั้งหมดคือ ห้าสิบแปด คูณ หนึ่งร้อย ดังนั้นตรงนี้เราคิดเลขได้เป็น ตรงนี้เราคิดเลขได้เป็น ห้าสิบห้าจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น อันที่มีร้อยละโดยมวลของออกซิเจนสูงที่สุดก็จะเป็นแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์นะคะ ต่อไปข้อเก้านะคะ เมื่อเมื่อเผาธาตุ X สิบสอง กรัม กับแก๊สออกซิเจนมากเกินพอได้ สารประกอบอันนี้เท่ากับเท่านี้กรัมนะคะ ธาตุ X มีมวลอะตอมเท่าใดนะคะ ข้อนี้เราอาจจะต้อง เอ่อ ข้อนี้นะคะ อ๋อ ข้อนี้นะคะ เราเอา x สิบสอง กรัมนะคะ มาทำปฏิกิริยากับออกซิเจนได้ อันนี้เท่านี้เนาะ ดังนั้นจากอันเนี้ยเราหามวลของออกซิเจนก่อนค่ะ หามวลของออกซิเจนก่อนเนาะ ออกซิเจนจะเท่ากับ สิบสี่จุดสี่หก ลบ สิบสอง นะคะ เท่ากับ สองจุดสี่หก กรัมเนาะ คราวนี้ เราจะใช้กฎ สัดส่วนคงที่ในการเทียบเล็กน้อยนะคะว่า x นะคะ x ต่อ O แบบนี้นะคะ เรามี x อยู่ สิบสอง กรัม ต่อออกซิเจน สองจุดสี่หก กรัม แล้วมี x เท่าไหร่ล่ะนะคะ ใน x ตรงนี้เป็น สอง ด้วย สอง x ส่วนด้วย เอ่อ สิบหก นะคะ ตาม มวลโมเลกุลของมันตรงนี้นะคะ ดังนั้น x ของเราจะมีค่าเท่ากับ สิบสอง คูณ สิบหก หารด้วย สองจุดสี่หก คูณ สอง นะคะ ดังนั้นมวลอะตอมของ x เราก็จะหา สิบสอง คูณ สิบหก หารด้วย สองจุดสี่หก คูณ สอง นะคะ ตรงนี้เราจะได้ x เท่ากับ สามสิบเก้า ฝั่งนี้เป็นมวลโมเลกุลเนาะ ฝั่งนี้เป็นมวลจริงๆที่เขาให้มานะคะ ได้ x สามสิบเก้า ข้อนี้ก็เลยตอบข้อขอไข่นะคะ ก็คือฝั่งนี้เป็นมวลจริงๆเนาะ ส่วนอีกฝั่งเป็นมวลโมเลกุลที่ให้มา สามารถตั้งเทียบแบบนี้ได้นะคะ ต่อไปข้อสิบค่ะ สารประกอบชนิดหนึ่งของธาตุสมมุติ A มีสูตรเคมีคือ เอช สิบ เอ สอง โอ ห้า หากสารประกอบนี้มีธาตุออกซิเจนอยู่ร้อยละห้าสิบโดยมวล ธาตุ A นะคะ มีมวลต่อมวลกี่กรัม ก็คือเขาให้เราหา มวลโมเลกุลของธาตุ A นั่นเองนะคะ อ่ะ แสดงว่า จากตรงนี้นะคะ เราแบ่งได้ว่ามันคือ A กับ ที่ไม่ใช่ A เนาะ ดังนั้นถ้าเป็น A ห้าสิบ ส่วนที่ไม่ใช่ A ก็ห้าสิบเหมือนกัน โอเคไหมคะ อ่ะ ดังนั้นเราจะเอาข้อมูลตรงนี้มาเทียบเนาะ อ่ะ มวลโมเลกุล กับมวลจริงๆ โอเคไหมคะ อ่ะ โดยเราจะเทียบ A กับ เอช โอ แบบนี้นะคะ อ่ะ เรามีมวลโมเลกุล มวลอะตอมของ A เราไม่รู้นะคะ เรามี A สองตัวด้วยนะคะ เป็น สอง เอ เนาะตรงนี้ H กับ O มวลโมเลกุล H สิบ ตัว H มีมวลโมเลกุลหนึ่ง หนึ่งคูณ สิบ เป็น สิบ O สิบหก คูณห้า เป็น แปดสิบ รวมกันเป็น เก้าสิบ นะคะ อ่ะมวลจริงๆ ตรงนี้ A ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้างล่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ดังนั้นตรงนี้มันตัดกันเป็น หนึ่งต่อ หนึ่ง ดังนั้น A เดียวเท่ากับ เก้าสิบ ส่วน สอง A เลยเท่ากับ อ๋อ ผิดนะคะ ผิด แป๊บนึงค่ะ คิดผิด ขอโทษค่ะ เราอ่านโจทย์ผิดอยู่นะคะ เอ่อ ไม่ได้อ่านโจทย์ผิดแต่ว่า เอ่อ พูดผิดนะคะ เขาบอกว่ามีธาตุออกซิเจนค่ะ แสดงว่ามีออกซิเจนเนี่ยนะคะ อยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่วนที่ไม่ใช่ออกซิเจนเนี่ย อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขอโทษค่ะ อ่ะ ดังนั้นเอาใหม่นะคะ เราเอาออกซิเจนส่วนด้วย H กับ A นะคะ อ่ะ แป๊บนึงนะคะ มันค้างอยู่ อ่ะ เอ่อ เราใหม่ เราเอาออกซิเจนส่วนด้วย เอ่อ เอาออกซิเจนส่วนด้วยมวลโมเลกุลทั้งหมด เห็นไหมคะ ออกซิเจนส่วนด้วย H สิบ A สอง โอ ห้า นะคะ อ่ะ มวลโมเลกุลทั้งหมดนะคะ มวลโมเลกุล มวลโมเลกุลของออกซิเจนในสารนี้ทั้งหมดมีอยู่เท่าไหร่คะ ออกซิเจนมีอยู่ แปดสิบ นะคะ มวลโมเลกุลนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ไม่รู้ จริงๆคือมีอยู่อันนี้ มีออกซิเจนอยู่ ห้าสิบ ใน หนึ่งร้อย นะคะ ดังนั้นมวลโมเลกุลเท่ากับ แปดสิบ คูณ หนึ่งร้อย ส่วน ห้าสิบ ดังนั้นมวลโมเลกุลตรงนี้เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ ใช่ไหมคะ อ่ะ มวลโมเลกุลเนาะ เท่ากับ สอง สิบ H บวก สอง A บวก ห้า O มวลโมเลกุลคือ หนึ่งร้อยหกสิบ เท่ากับ สิบ บวกกับ สอง A บวก แปดสิบ นะคะ ดังนั้น สอง A เท่ากับ เจ็ดสิบ A เดียวก็เลยเท่ากับ สามสิบห้า นะคะ ดังนั้นมวลอะตอมของ A เลยเป็น สามสิบห้า นะคะ ตอนแรกเนี่ยครูอ่านครูอ่านโจทย์ผิดนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของร้อยละโดยมวลนะคะ ในวิดีโอถัดไปนี่เราก็สปอยไว้แล้ว เราจะเรียนเกี่ยวกับสูตรเคมีนั่นเองนะคะสำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนนะคะ มีคำถามไม่เข้าใจถามได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ